SME ติดปีก บินสู่อนาคต บินสู่วันพรุ่งนี้ ที่ดีกว่า SME ติดปีก บินสู่ชัยชนะ กับ SME ติดปีก SME ติดปีก
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ SME ติดปีก by K SME Care สวัสดี SME ทั่วประเทศที่พร้อมติดปีกกับรายการ SME ติดปีก by K SME Care ครับ วันนี้ผมมีธุรกิจที่เป็นความภาคภูมิใจของ SME ไทย กับธุรกิจอุตสาหกรรมมอเตอร์รายใหญ่ของประเทศไทยที่ได้รับมาตรฐานระดับโลก TN Metal Works ครับ แต่ก่อนที่จะไปชมความยิ่งใหญ่ของ TN Metal Works ผมต้องแวะมาที่นี่ก่อนครับ ธนาคารกสิกรไทยสาขาอ้อมใหญ่ เพื่อมาพบกับบุคคลคนหนึ่งที่จะให้ข้อมูลและพาผมเข้าไปเยี่ยมชมที่ TN Metal Works แบบทุกซอกทุกมุม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าผู้จัดการเลยแล้วกันนะครับ
อ๋อ ยินดีค่ะ
กสิกรสาขานี้ไม่ทราบว่าธุรกิจแถวๆนี้มีอะไรบ้างครับ
อ๋อ ก็เป็นธุรกิจกลุ่มโรงงานนะคะ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางนะคะ
ครับ ผู้จัดการพาเที่ยวแถวนี้ดีกว่า
วันนี้เป็นโชคดีมากเลย เป็นวันที่เราใช้ระบบ S1 วันแรก ซึ่งจะเปลี่ยน วิธีการทำงานนะคะ
ครับ
ให้ก้าวหน้ามากขึ้น ซึ่งเราจะมีการพัฒนาระบบในการเปิดบัญชีของลูกค้า อย่างเช่น ถ้าลูกค้าถือบัตรประชาชนที่มีชิปการ์ด
ครับ
นะคะ ก็สามารถเสียบเข้าไปในตัวอ่านบัตรแล้วข้อมูลนะคะมันจะขึ้นหมดเลยว่าลูกค้าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่วันเดือนปีเกิดชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ครับ
เราก็สามารถที่จะนำเสนอตัวโปรโมชั่นหรือตัวผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับลูกค้าได้เลยค่ะ
ครับ ผู้จัดการครับวันนี้ทางรายการขออนุญาตมาพบคุณอลงกตนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ คุณอลงกตจิตปราณีที่ดูแล TN Metal Works ใช่ไหมคะ
ครับ
รอรายการ SME ติดปีกอยู่ด้านในแล้วค่ะ
งั้นก็ต้องขอบคุณผู้จัดการมากนะครับและขอลาผู้จัดการตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอลงกตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตรบกวนแต่เช้าเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ยินดีครับ
มารบกวนของลูกค้าที่คุณอลงกตดูแลอยู่นะครับ
ครับผม
TN Metal Works
บริษัท TN นี่ก็เป็นรายแรกที่ทำมอเตอร์ในประเทศไทยอะครับเขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์กับ Bank ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็ให้เราแนะนำเรื่องกับปัญหาในองค์กรบ้างนิดหน่อยผมดูแลมาประมาณ3ปีแล้วครับ
และส่วนสำคัญที่ทำให้ K-Bank เข้าไปร่วมติดปีกกับ TN Metal Works คืออะไร
เราไปทราบว่าเขามีปัญหา กับบุคลากรก็เลยอยากจะแนะนำในเรื่องของ HR เนี่ยการทำระบบ HR ให้ TN เนี่ยวางแผนแบบเป็นระบบ
โอ้เรื่องนี้น่าสนใจมากๆเพราะทุก
ครับ
SME เนี่ยน่าจะมีปัญหาที่ให้เราร่วมไปติดปีกแน่ เพราะว่าเรื่องคนเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ครับ
จากนี้ไปไกลไหมครับ
ไปนิดเดียวเองครับ10ประมาณสัก10นาทีครับ
งั้นเราไปกันเลยไหมครับ
ได้เลยครับคุณก้อง
ครับ ถึงแล้วล่ะครับ ที่เป็นต้นกำเนิดแห่งความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมไทย และผมก็จะได้มีโอกาสพบกับทายาทรุ่นที่ 3 ของ TN Metal Works ผู้ที่บุกเบิกและพัฒนาจนทำให้วันนี้ เขาให้นิยามมาตรฐานสินค้าสำหรับตัวเองว่าระดับ World Class คุณกีจาครับ ขออนุญาตเรียนถามนะครับ TN Metal Works เนี่ยทำอะไรครับ
เริ่มแรกก็คือเราทำมอเตอร์นะครับ
ครับ
มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นต้นกำเนิดของทุกอย่างเลย ชาวบ้านอาจจะไปใส่เครื่องขูดมะพร้าวไปใส่เครื่องจักรอะไรต่างๆเนี่ยนอกเหนือจากเราทำมอเตอร์แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ไป add ไปเพิ่มมูลค่าซะ add value ซะก็คือเอามอเตอร์ไปใส่ใบพัดก็กลายเป็นพัดลมแล้วเราไปดูเลยว่ามอเตอร์เนี้ยมีใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็กรรมวิธีคร่าวๆเป็นยังไงบ้าง
ครับ อุ้ยหนักเหมือนกันนะครับเนี่ยคุณกิจจา
ใช่ครับ ก็คืออย่างของที่ TN ผลิตเนี่ยก็คือจะใช้วัตถุดิบเกรดดีจริงๆ
ครับ
แล้วก็ลวดยังเป็นลวดทองแดง อย่างประเทศจีนเนี่ยเป็นอลูมิเนียมหมด
ครับ
นะครับ อย่างขั้นแรกเนี่ยมันจะต้องปั๊มแม่เหล็กโดยด้านหน้าเนี่ยเขาจะส่งมาเป็นปั๊มแม่เหล็ก silicon steel เสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ ลวดทองแดงนะครับลวดทองแดงเราจะมีเครื่อง automatic ในการใส่ลวดนะครับ
ครับ
เราจะไม่ได้คนมานั่งใส่ทีละเส้น แล้วเราก็ มาผ่านกระบวนการต่อหัวสายผูกหัวสายแล้วก็มา test 100%ที่เครื่อง test
ครับ มอเตอร์ที่ว่าดีของที่นี่ไม่ทราบว่ากระบวนการเป็นไงบ้างครับ
อย่างแกนของปั๊มน้ำเนี่ยเรามีเครื่องจักรนะครับของญี่ปุ่นก็คือเราสามารถต่อเหล็กกับต่อสแตนเลสเป็นชิ้นเดียวกันได้
ครับ
ทำไมเพราะว่าถ้าเป็นสแตนเลสทั้งท่อนเนี่ย ความร้อนมันจะสูงมากนะครับทำให้มอเตอร์เนี่ยสูงแต่ว่าตรงกลางของเราเนี่ยเป็นเหล็ก แต่ตรงปลายที่สัมผัสน้ำเนี่ยเป็นสแตนเลสมันก็จะดีมากนะครับแล้วเราก็ใช้เครื่องเจียของโตโยดะเนี่ยคุมอยู่ที่ 5-8 ไมครอนนะครับซึ่งยิ่งคุณเจียดีเท่าไหร่
ครับ
นะครับเจียรันในคุณก็จะทำให้ลูกปืนอายุการใช้งานนานนะครับแล้วก็ซีลเนี่ยอายุการใช้งานนานพวกงานกลึงเหล็กหล่อเนี่ยเราก็ใช้ CNC ในการกลึงทั้งหมดนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งเจาะตาร์ฟเนี่ยเราก็ใช้ Machine Center เนี่ยลงมาเจาะตาร์ฟ
ครับ
เพื่อลดความผิดพลาดของการที่ใช้คนอย่างตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้
ก่อนที่จะถึงมือลูกค้าเนี่ยเราจะต้องเอาเข้ามาในห้อง lab test 15% นะครับส่วนอีกที่เหลือเนี่ยเราจะมี test ในหลาย 100%
จากปั๊มน้ำตัวนี้มอเตอร์มาทำอะไรที่ตื่นเต้นอีกได้ไหมครับ
ได้ครับตอนนี้เรามีโรงงานอีกโรงหนึ่งที่เอามอเตอร์เนี่ยไปใส่กับ ใบพัดก็กลายเป็นพัดลม นะครับแล้วเราไม่เพียงแต่ทำพัดลมตัวเล็ก เรายังทำพัดลมไซส์ใหญ่แล้วก็มี blower ที่เป็นไซส์ใหญ่ผมจะพาไปดูว่ากระบวนการวิธีผลิตตั้งแต่พัดลมไซส์เล็กเป็นยังไงกลางเป็นยังไงใหญ่เป็นยังไง
ครับ
นะครับ
ช่วงหน้ากลับมาพบกับอาณาจักรที่ต่อยอดเพื่อการันตีความยิ่งใหญ่ของ TN Metal Works และร่วมค้นหาคำตอบกันครับว่า อุปสรรคอะไรที่ทำให้ยักษ์ใหญ่อย่าง TN Metal Works ต้องหันกลับมาให้ความสำคัญ ห้ามพลาดนะครับ
KSME มีดีจะบอก
น้องๆมาดูจดหมายแล้วมีของตัวเองหรือเปล่า โอเค
ไหนไหนไหนจะหมายอะไรพี่ตุ๊ก
อ่ะลองดู
นี่มันจดหมายทวงหนี้นี่พี่งั้นผมว่าพี่ตุ๊กอะ ช่วยจ่ายตังค์ผมหน่อยดีครับเพราะผมไม่ค่อยจะมีตังค์อะผมจะขอบคุณมากอะพี่ผม
มุกนี้ไม่ขำเลยนะหมู
ไม่ได้ต้องการให้ขำพี่แต่ต้องการอะให้พี่อะจ่ายตังค์ให้ผมหน่อยขอบคุณมากนะครับ
พูดอย่างนี้ก็สวยเด็ลงเทียนเลยหมู
โอ้โหพี่ตุ๊กเอะอะเสียงโวยวายลงไปถึงข้างล่างเลยพี่มีอะไรป่ะครับ
ก็เนี่ยเด็กมันกวนแต่เช้าเลยอ่ะมีจดหมายของต้นด้วย
นี่ครับ อ๋อของ K-Bank นะครับพี่ น้องหนูใหญ่
โอ้ย ตกใจหมดเลย
นั่งทำอะไรหัวบานตั้งแต่เช้าเลย
พี่ก็กวนหนูตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะก็เนี่ยนั่งทำเงินเดือนให้พวกพี่ๆเนี่ยจะเอาไหมคะเงินเนี่ยจะเอาไหมคะเงินน่ะ
แหม ใจเย็นๆสิจ้าเงินเดือนนะเอาอยู่แล้วจ้าพี่จะได้เนี่ยเอาเงินเดือนจากน้องหนูใหญ่ที่ตั้งใจทำให้พี่เนี่ยนะไปซื้อ iPad iPod แล้วก็ iPhone มาอวดเจ้าหมูมันนี่ตั้งใจจะซื้อตัดหน้ามันเลยนะเนี่ยตั้งใจทำงานต่อไปนะจ๊ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ครับ เอ้ยวันนี้เอาตังค์ไปซื้อ iPad ดีกว่าเว้ย ทำอะไรจ้าน้องใหญ่
ทำงานค่ะ
อะไรอ่ะนี่ไม่ใช่เงินเดือนปะเนี่ย
เงินเดือนค่ะเงินเดือนของพี่ล้วนๆเลย
งั้นทำเงินเดือนให้ดีๆนะพรุ่งนี้พี่ต้องเงินเดือนออกตรงๆนะถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่นะน้องใหญ่มีเรื่องแน่เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เอาเงินของพี่ทั้งหมดไปซื้อ iPad ขอบคุณนะครับน้องใหญ่
ก่อนซื้อ iPad ทำหน้าก่อนดีไหม
หนูใหญ่หนูใหญ่เงินเดือนพี่อะเข้าไม่ครบหนูใหญ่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  โอ้ เฮ้ย โหตกใจหมดเลยนึกว่าผิดว่าเงินเดือน
หนีบ้านหนีเรื่องอะไรแหละว่าคนเป็นนี่แหละหนูนั่งทำงานเงินเดือนอะไรของพวกพี่อะ
เหรอ
จนหัวหนูเป็นแบบเนี้ย
นี่พูดถึงเงินเดือนพี่ยังไม่ได้เลยนะคะพี่ค่ะเดือนนี้
แม่ของพี่ขาด20 บาทเลยนะหนูใหญ่
เกาหลี
เงินเดือนอะเงินเดือนพวกเราไม่ครบ
หนูใหญ่ หนูใหญ่หนูใหญ่หนูใหญ่เงินเดือนพี่ไม่เข้าไม่ครบอ่ะหนูใหญ่ เฮ้ย คนหรือแมวน้ำเนี่ยทำอะไรมาเฮ้ยแต่ iPad พี่อ่ะหนูใหญ่ iPad พี่อ่ะเงินเดือนพี่ iPad พี่อ่ะ
20 บาทพี่อะยังไง
iPad พี่อ่ะหนูใหญ่
โอ้ยเงียบๆหน่อยครับ
iPad พี่อ่ะ
เสียงดังอะไรนักหนาเนี่ยคนก็จะทำงานกัน
ก็เงินเดือนอ่ะเข้าไม่ครบนี่มีตังค์ซื้อ iPad อยู่เนี่ย
เข้าไม่ครบขาด20 บาท
เนี่ย
ซีรีส์เกาหลีหนูก็ยังไม่ได้พี่
เนี่ยไม่ได้เนี่ย
เงินเดือนจากน้องเนี่ย
ตกลงขาดไป 20 บ่นเหลือเกินนี่ซีรีส์เกาหลียังไม่ได้
20
เงินเดือนไม่ครบ iPad ก็ไปเรียกไอ้น้องหนูใหญ่มาสิ
นี่ไง
คน
พี่รู้ละ พี่ว่าอย่างนี้ดีกว่าหนูใหญ่จะได้ไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องการคำนวณเงินเดือนอีกตอนนี้ธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเขามีบริการ payroll แบบครบเซต คำนวณได้ทั้งเงินเดือนภาษีประกันสังคมได้อย่างถูกต้องแม่นยำผ่านทางอินเทอร์เน็ตทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูปราคาแพงๆมาใช้ มั่นใจได้เลยรับรองว่าเงินเดือนจะต้องเข้าอย่างครบถ้วนถูกต้องตามจำนวนแน่นอนถ้ารู้แล้วเนี่ยก็ลองไปใช้ซะนะจะได้ไม่มาปวดหัวอีก
ใช่ไปใช้ซะ
เงินเดือนออกแล้วเงินเดือนออก น้องหนูใหญ่
ว่าไงคะพี่ต้น
นี่คนหรือลูกชุบนะครับ
คนทั้งแท่ง
ปากแดงสวยมากเลยนะ
ใช่
ทาเล็บด้วยนี่ถ้ามีรางวัลแต่งหน้ายอดเยี่ยมนะพี่ให้น้องใหญ่ ปีนี้
ของหนูเลยรางวัลเนี้ย
สวยขนาดนี้จะไปไหนจ้าวันนี้
ไม่ได้ไปไหนหรอกก็คือตั้งแต่หนูได้พบกับบริการ payroll ครบเซตนะโอ้ยอะไรอะไรในชีวิตของหนูก็ดีขึ้นสบายขึ้น ก็เลยมีเวลามาทำสวยแล้วก็กระซิบเรื่องชาวบ้าน และที่สำคัญนะช่วงนี้ได้ข่าวว่ามีการสมัครพนักงานใหม่
อืม
ผู้ชายหล่อๆเยอะเยอะมากเลยเนี่ยดูตัวหนูนี่ขนลุก และที่สำคัญพวกพี่ๆจะได้ไม่ต้องว่าหนูว่าเป็นผีบ้านผีเรือน
โถน้องหนูใหญ่ครับรับรองว่ามีใครกล้าว่าน้องหนูใหญ่ว่าเป็นผีบ้านผีเรือนอีกแล้วอ่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะพี่หมู
ยิ้มร่ามาเลยนะคุณหมู
อ้าวมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะก็เพราะน้องหนูใหญ่อ่ะทำให้เงินเดือนพี่ออกตรงต่อเวลาเลยนะครับ
แบบนี้ต้องขอบคุณน้องหนูใหญ่เขามากๆเลยนะ
ใช่ขอบคุณด้วยนะจะได้ตังค์ไปทำหน้าแล้วอะ
แมวน้ำ
นี่ อย่าว่าแต่เขาอะเราอะมีเวลาไม่ใช่เอามาแต่แต่งหน้าทาปากอย่างนี้ทำงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายด้วยเข้าใจไหม
รู้แล้วค่ะไม่ต้องห่วงรับรองต่อไปทุกเดือนเงินเดือนจะต้องเข้าตรงทุกเดือน
เก่งมาก
แย่
เยี่ยมมากน้อง
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่อาณาจักรของ TN Metal Works ครับ หลังจากที่ได้ชมความยิ่งใหญ่และทันสมัยกันไปแล้ว ผมก็ได้รับคำเชิญจากคุณกิจจา ให้มาเยี่ยมชมอีกหนึ่งอาณาจักรที่ต่อยอดครับ คือ Vents Industrial
มีอะไรในโรงงานนี้บ้างครับ
<laughs> ก็มีหลายตัวครับ เดี๋ยวจะลองแนะนำดู อย่างตัวนี้นะครับ ก็คือ
น่าสนใจ
blower เนี่ย
ครับ
นี่คือเรียกว่า blower พัดลมนะครับ
ครับ
จริงๆเนี่ย blower ที่ดีจะต้องประหยัดพลังงาน คือไม่ใช่ว่าคุณนึกว่าจะเชื่อมมีแบบมาเชื่อมแล้วก็เสร็จนะครับ curve จะต้องได้นะครับ เราก็ได้ร่วมมือจากยุโรปมาเยอะนะครับ blower เนี่ยครับพัดลมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ จะไว้ลำเลียงหรือไว้จะไว้ดูด ถ้าดูดเนี่ยก็จะไว้ดูดเก็บฝุ่น
ครับ
ก็จะมาใช้คู่กับ cyclone web scrubber สมมติคุณมีฝุ่นมีควันก็เขาจะก็ไปอยู่ที่ไซโคลน แล้วก็ web scrubber ต้องใช้แรงลมดูด
ครับ
ดังนั้นอากาศที่ออกจากพัดลมแล้วเนี่ยก็จะเป็น clean air
ด้วยตัวของมันคือตัวดูด
กัน
แต่จะดูดแล้วเพื่ออะไรทำอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ดูดเพื่อเอาอากาศแล้วมากรอง
ใช่
ถูกครับถูก
อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เรื่องความสั่น เรื่องของอายุการใช้งาน ซึ่งของเราเนี่ยอายุการใช้งานสูงมากนะครับ เพราะว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะ shutdown ไม่ได้เลยเขาจะหยุดการผลิตไม่ได้เลย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนี่คือหัวใจหลักก็คือเรื่อง quality อย่างพัดลมตัวนี้ ด้านหน้าเนี่ย จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้ใช้แนวเชื่อมเลย
ครับ
จะใช้เป็นการเป็นเครื่องปั๊มขึ้นรูป จริงๆ พวกเราเนี่ยภูมิใจมาก เพราะว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยผู้รับเหมาโรงสีเนี่ยเขาจะมีแค่ ไม่กี่คน
อืม
ก็คือยูโรเวนเนี่ยเราขายไปเพื่อว่า คือว่าง่ายๆคนอินโดนีเซียจะทานข้าวก็คือต้องใช้ blower เรา
ต้องใช้ที่นี่เลย
ครับ
ใช่เราไม่ได้เน้นแค่โรงสีข้าว
ครับ
นะครับเรายังมีอย่างที่ข้างหลังเนี่ยก็ยังมีงานของกลุ่มปตท
ครับ
กลุ่มของ CP นะครับคือจัดซื้อเขามาดูเขาตกใจเขาไม่เชื่อว่ามี fan and blower ที่ผลิต ในเมืองไทยได้มาตรฐานอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูพัดลมใบแดงที่
เป็นตำนาน
ก่อนเป็นตำนานครับก็คือ
เป็นตำนานของที่นี่เลย
เราเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ผลิตเจ้านี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดู
ไม่ใช่
ครับ เราเป็นเจ้าแรกก็คือคุณปู่เนี่ยเป็นคนทำพัดลมตัวนี้จริงๆแต่ของเรา
นี่ถือเป็น product ต้นกำเนิด
ใช่
ที่นี่เลย
ใช่ครับห้างหนำแซก็คือจะทำตัวนี้แต่ก่อนมันไม่มีแบรนด์ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ก็ใช้ชื่อห้างหนำแซขายอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เราก็ใช้เป็นแบรนด์เวนส์
ครับ
ในโรงงานเนี่ยจะประหยัดพลังงานไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
คุณเปลี่ยนเป็นตัวนี้เพราะว่ามอเตอร์ของเราที่ผลิตจากโรงงานของเราเนี่ยกระแสเนี่ยต่ำมาก
ครับ
นะครับกระแสต่ำกว่าเกือบ2แอมป์
ครับ
แล้วของเราจะพ่นสีฝุ่นคือแล้วก็ได้มอก.เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ได้มอก.ของเรานะมันจะต่างคนอื่นมากเลยคือมันจะเงียบมาก
ครับ
ลมแรงแต่เงียบเพราะว่าเรามีวิธีหนึ่งเรื่องใบสองก็คือเรื่องมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ running เนี่ยจะเงียบมากเนี่ยครับ
ของเราคือมอเตอร์ของเราเองเราทำเองเป็นเจ้าแรกในประเทศอีกต่างหาก
ใช่ครับ
คุณจิตจาครับไม่ทราบว่าทาง TN เนี่ยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องการ run ออฟฟิศอย่างนี้ไหมครับ
แต่ก่อนนะจาก50คนมา100มา150 200 250ตอนนี้500แล้วเนี่ยปัญหาแรกก็คือคนเนี่ยมาจากร้อยพ่อพันแม่เลยนะครับดังนั้นเราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยรักองค์กร
ครับ
เหมือนกับตอนอยู่50คน
หลังจากที่ได้รู้ถึงอุปสรรคของ TN Metal Works แล้ว วันนี้คุณอลงกตจึงได้เชิญบุคคลท่านหนึ่งที่จะช่วยทำให้ปัญหาและอุปสรรคของ SME ไทยทั้งประเทศกลายเป็นเรื่องเล็กๆ และต้องถือว่าเป็นโชคดีครับ เพราะวันนี้ผมจะมีโอกาสได้ร่วมประชุมครั้งนี้ด้วย
เป็นไงบ้างครับพี่ก้องหลังจากที่เราได้เดินชมโรงงานกันมาแล้ว
ครับต้องขอบอกครับโรงงานคุณกิจจาไม่ธรรมดาเลยครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
โอ้ต้องขอบคุณมากๆครับที่ให้รายการเราได้เยี่ยมชมโรงงานนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตอยู่ในวงเสวนานี้นะครับเราจะคุยกันเรื่อง HR ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขออนุญาตขอความรู้จากที่แห่งนี้ไปสู่คุณผู้ชมของผมด้วยนะครับบริษัทเนี่ยถ้ามี HR เนี่ย SME อย่างเราเนี่ยจะทำให้ดีขึ้นแล้วก็รวยขึ้นนะครับ
ทาง SME นั้นนี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน หรือจะสร้างความเหนือชั้นให้กับธุรกิจของเราแล้วเราก็เรื่องคนนั้นนี่นะครับ มันก็จะมา เราจะสร้างคนของเราให้มีความเหนือชั้น หรือสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันนั้นเนี่ยเราต้องเป็นคนออกแบบ ให้คนของเรานั้นเนี่ยคือคนที่ใช่เลย คนที่ใช่เลยขององค์กรนั้นเนี่ยจะประกอบด้วย 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือทางด้านจิตใจ บวกกับวิธีการทำงานที่เหนือชั้น บวกกับความรู้ที่เฉพาะเจาะจงที่จะมาเสริมส่งนั้นเนี่ยธุรกิจของเรา เพราะฉะนั้น3อันนี้นั่นนี่นะครับถ้าเรามีความเชื่อว่าคนเป็นทรัพย์สมบัติอันมีค่าขององค์กรแล้วจะสามารถสร้างความทำให้ธุรกิจของเราแข็งแกร่งได้เราต้องออกแบบให้คนของเรานั้นเนี่ยอยู่ในลักษณะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ
อาจารย์ขอความมั่นใจเลยนะแบบ SME อย่างเราเนี่ยถ้า HR ดีเนี่ยเราจะมีงานดีขึ้นแล้วผมจะรวยขึ้นใช่ไหม
คงตอบได้เลยเพราะว่าเรามีความมั่นใจว่าการทำทุกอย่างนะ มันขึ้นอยู่กับคน
อยากจะปรึกษาอาจารย์บัณฑิตอย่างหนึ่งอย่างมันเยอะขึ้นใช่ไหมคนเยอะขึ้นว่าจาก500มาเป็น510ตอนนี้
ครับ
step ต่อไปเนี่ยครับผมก็อยากรู้ว่าเราต้องระวังอย่างไรแล้วก็จะเตรียมรับมือยังไง
ครับ
ว่าไม่ให้มีปัญหาในอนาคตครับ
ครับ ได้เลยครับแต่ก่อนอื่นนะต้องขอแสดงความชื่นชม กับธุรกิจของคุณกิจจาที่มีการเจริญเติบโตนะแบบก้าวกระโดดเลยนะไม่ว่าทั้งยอดขายไม่ว่าทั้งจำนวนพนักงานนะอย่างที่ว่าไว้จาก50คนมาเป็น550ผมเข้าใจว่าธุรกิจที่ก้าวกระโดดมันจะเกิดความหลากหลายถ้าพูดถึงเรื่องคนอย่างเดียวนะก็คือมันจะมี
ครับ
generation คุณกิจจานั้นเนี่ยอยู่ใน generation ที่3ละตั้งแต่คุณปู่คุณพ่อแล้วก็ตรงแล้วก็คุณกิจจา
ใช่ครับ
งั้นในองค์กรของเรานั้นเนี่ยมันจะมีความหลากหลายเรื่อง generation
ครับแล้วอาจารย์แล้วอย่างที่ปัญหาตะกี้ที่ผ่านมาแล้วผมจะต้องเตรียมเรื่อง culture change หรือเรื่องตรงนี้ยังไงอะครับ
สิ่งที่เป็นภาคปฏิบัติจริงๆในเรื่องของการบริหารการเปลี่ยนแปลงนะเรื่องที่ทำกันได้ผลแล้วก็ง่ายที่สุดนั้นเนี่ยก็คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ก็คือหลักปฏิบัติ ให้คนของเราที่อยู่ในองค์กรที่อยู่ในครอบครัวเดียวกับเรานั้นนี่นะครับได้รับรู้ว่าอ๋อถ้าการใช้ชีวิตอยู่ในองค์กรนี้นั่นนี่นะครับเราควรจะมีหลักประพฤติปฏิบัติอย่างไร โอเคไหมครับเพื่อให้คนที่มาจากหลายๆท้องถิ่นให้คนที่มีความคิดที่แตกต่างกันนั้นนี่นะครับได้รับรู้ว่าในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในการทำงานที่อยู่ในองค์กรของเรานั้นเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไร ถึงอยากจะเรียนให้ทราบว่าวัฒนธรรมองค์กรนั้นเนี่ยถึงแม้เป็นหลักประพฤติปฏิบัติของคนของเราแต่ต้องให้มีความมั่นใจว่าสิ่งนี้นั้นเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าของเรานะ
อืม
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจถึงจะต้องมีการออกแบบอย่างที่ว่าไว้
คุณกิจจาครับชักสนุกแล้วสิครับแล้วอย่างนี้ TN จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรอย่างไรครับ
ก็ต้อง ให้อาจารย์ช่วยชี้แนะครับ
คุณก้องครับมันอยู่ที่ขั้นตอนหรือวิธีการในการทำผมยกตัวอย่างเช่นนะถ้าเรามีความเชื่อว่าทุกอย่างนั้นเนี่ยจะต้องเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าเราก็ต้องเอา vision วิสัยทัศน์หรือพันธกิจของเรามาเป็นตัวตั้งนิดนึงว่าเอ๊ะทิศทางของธุรกิจของเราที่เราฝันเอาไว้นั้นเนี่ย สุดท้ายนั้นเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนพันธกิจของเราจะเป็นยังไงและตัวที่3สำคัญที่สุดคือความต้องการของลูกค้าของเรานั้นคืออะไรตัวนี้จะมาเป็นตัวตั้งเราก็มีความเชื่อต่อไป ว่าถ้าวัฒนธรรมองค์กรจะเป็นสิ่งซึ่งคนของเราจะต้องประพฤติปฏิบัติแล้วเราก็คนในองค์กรทุกคนทุกระดับจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมครับคุณก้องครับ เขาจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของวัฒนธรรมองค์กรแต่ละตัวนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรทำไมเราถึงจะต้องทำอย่างนี้ในช่วงของการทำนั้นเนี่ยเราก็จะมีกรรมวิธีในการบ่มเพาะ ให้ผู้บริหารขององค์กรนี้นั้นเนี่ยเขาอินกับวัฒนธรรมแล้วสิ่งที่กำลังจะทำต่อไปในองค์กรนี้นั้นเนี่ยให้เขามีความเชื่อ
Vision คืออะไรครับ
Vision ก็คือเป็นวิสัยทัศน์เป็นเป้าหมาย
ฮะ
ที่เรากำหนดร่วมกันกำหนดลอยๆก็ไม่มีประโยชน์ต้องดึงคนมามีส่วนร่วมตั้งแต่ระดับล่างขึ้นมาเลยก็คือ
ครับ
vision ก็เป็นเป้าหมาย
ครับ
ว่าเราจะเดินไปตรงนี้นะ
เป้าหมายร่วมกันที่ทุกคนเราจะไปให้ถึงเป้าหมายร่วมกันเพราะเขาบอกบริษัทคือการนำคนมาอยู่ในเรือลำเดียวกันใช่ไหมครับแล้วไปเพื่อถึงจุดหมาย
ถูกครับถูก ใช่ ใช่ครับ เป็นสิ่งแรกที่เราควรจะต้องมี
ครับแล้วตอนนี้ vision ของ TN คือ
เราจะเป็น หนึ่ง ในการจัดจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมเพื่อรองรับการเจริญเติบโตของลูกค้าเป็น partner ของลูกค้าจะทำเป็น
ครับ
World Class Management
ครับ
ในการให้บริการด้วยนะครับ
และ mission
Mission หลายหลายหลายอย่าง